สวัสดีค่ะ หมวกทีมหมวกตกปลานะคะ สกรีนชื่อติดหมวกติดโลโก้ค่ะ วันนี้มารีวิวพร้อมกับสายฝนนะคะ เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะคะ จะเป็นเสียงของฝนตกนั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะคะ แล้วก็มารีวิวนะคะกับงานหมวกนะคะ มาจากทีมงานนะคะ ที่ เป็นทีมงานแพะซิ่งนั่นเองนะคะ โลโก้นะคะ ลูกค้าออกแบบนะคะ ออกแบบต้องการกำหนดมาเลยค่ะ ว่าต้องการให้มีแพะนะคะ แล้วก็มีข้อความมีชื่อทีมงานนะคะ อันนี้เราก็ทำแบบให้ลูกค้าดูก่อน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมจะส่งเลยค่ะ แต่ว่าด้วยวันนี้ฝนตกหนัก ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเข่าได้แล้วนะคะ ตอนนี้หน้าร้านเกือบเข่า ก็เลยขอลูกค้าเป็นว่า ขอส่งเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมนะคะ ลูกค้าก็น่ารักมากๆค่ะ บอกว่าได้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็จะมีการถ่ายคลิปนะคะ ให้ลูกค้าดูว่างานจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คืองานจริงเลย อันนี้ไม่ใช่งานกราฟิกนะคะ งานจริงที่พิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ลายเข้าไปบนหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันนะคะ สวยมากนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยสำหรับตัวหนังสือแล้วก็ตัวอักษรนะคะ เรามีการไล่โทนสีนะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะ จะชอบเป็นสีเดียวก็ได้ หรือไล่โทนสีแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ภาพนะคะ ที่เอามาใช้ก็จะคมแล้วก็ชัดมากๆ อันนี้ที่ ซูมให้เห็นนี่คือใกล้มากๆนะคะ ใกล้มากๆสำหรับหมวกสีนี้นะคะ เป็นหมวกสีที่ฮิตมากๆค่ะ ก็คือปีกหมวกสีแดงนะคะ ตาข่ายด้านหลังเป็นสีดำค่ะ หน้าหมวกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีจุกบนหมวกตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ปรับศีรษะด้านหลัง ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีนี้ฮิตมากนะคะสำหรับใครที่ชอบโทนสีแดงนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือสีดำค่ะ สีดำก็สวยนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ อันนี้คือดำดำล้วนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็สีแดงเป็นใบนี้ค่ะ จะสดมากนะคะสำหรับสีแดง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานแพสซิ่งนะคะ ที่สั่งงานหมวกเข้ามาทั้งหมด 8 ใบนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ้อ 9 ใบ 9 ใบ แล้วก็ที่แอดมินถืออยู่อีก 1 ใบนะคะ ถือเอาไว้เพราะว่าจะได้เอามาถ่ายรูปใกล้ๆนั่นเองค่ะ จะได้ให้เห็นตัวอย่างงานนะคะ ว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ เพราะว่าเป็นงานกราฟิกที่ร่างแบบขึ้นมาใหม่ค่ะ ร่างแบบขึ้นมาใหม่สำหรับลูกค้าเลยเพื่อที่จะได้ออกแบบงานแบบงานหมวกให้สวยแล้วก็คมชัดที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คใส่ลังก่อน แล้วก็ถ้าฝนมันซาเบาลงอะค่ะ ก็จะมีรอบส่งอยู่ ก็เดี๋ยวอาจจะไปส่งค่ะ แต่ว่า ขนส่งเขาอาจจะไม่ได้ตัดรอบในวันนี้ อาจจะค้างไว้ที่ขนส่ง1วันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษลูกค้านะคะ ที่ทำให้ล่าช้าลงไปนะคะ แต่ก็ถ้าทันรอบจริงๆอะค่ะ ฝนเบากว่านี้อีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะรีบส่งให้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ น้ำมาถึงหน้าร้าน ซึ่ง มีรถมาพอดีเดี๋ยวลองดูนะคะว่า มันท่วมสูงมากหรือเปล่า เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรถใหญ่นะคะ แล้วก็ บังเอิญว่ารถเราตอนนี้มันมีคันเล็กอยู่คันหนึ่งอยู่หน้าร้านพอดีก็เลยทำให้มันไม่สามารถออกไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอารถถอยออกปุ๊บอะ น้ำจะเข้าประตูรถเรียบร้อยเลย เพราะว่าเป็นรถคันเล็กมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับใครช่วงนี้นะคะ ออกเดินทางหรือว่าไปไหนก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ แล้วก็น้ำท่วมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ